เจอแม่งเหี้ยเกิน
ก็สวัสดีทุกคนด้วยครับก็กลับมากับรายการแตก
จ่าย
แตกกว่าแตก
เกตเขาก็คอ
แตก list นะ โอเค วันนี้เป็น deck
คอคอคือจ่ายเกตจ่ายเกตคู่ต่อสู้
ห้าเขาของแอดมินนะครับผมอ่ะ
และจ่ายอะไรคู่ต่อสู้
ก็มีการสาธิตการเล่นไปบ้างบางส่วนแล้วนะ
ได้โซ่ตีบวก
แต่ว่าจะทยอยทำให้เรื่อยๆนะ โอเค เรามาดู list ก็ตามนี้เลย
แค่ตีบวกสอง
การเซตไอแท็กเฟส
งั้นเรามาดูกัน
คู่แข่งทิ้งมือหนึ่งรวมถือว่าขโมยเกต
ใบแรกใส่สีใบนะ
ก็เท่านี้
ใบนี้นะ อ่า
<laughs> เจอเองอะที่ไม่โคตรอ่านแล้วแบบ
ชื่ออะไรวะเนี่ย
กำหมัดแน่นเลยไอ้
เอาใครผู้ใช้ไม้เท้าทรายนะ ไม่ใช่อันไม้นะ
ไม่พายุทราย
โอเค ใบนี้ก็เราก็รู้เทคกันอยู่แล้วนะ แค่ว่ามันสามารถเสกตัวอื่นให้เป็นไซส์ศูนย์ได้นะ
ไม่ กำหมัด
เพราะงั้นมันจะยืนได้ช่องเดียวนะ มันควรจะยืนกลางนะ แต่ว่าเราควรจะต้องดูสถานการณ์นะว่าเรายืนกลางได้มากน้อยขนาดไหน เพราะเราใส่
ตาม
อ่าโล่ห้าเข่ามานะ เราจำเป็นต้องดูความเหมาะสมนะ ถ้ามันยืนข้างเนี่ย
ทำใกล้ปาก
มันจะไม่สามารถเสกตัวอื่นมาได้เลยนะ เพราะว่าอ่าตัวอื่นเนี่ยมันค่อนข้างมีเทคกำกับไว้เลยว่าต้อง call ได้แค่ call ห้าม call ช่องกลางนะ เออ มันก็เลยทำให้ตัวนี้ควรจะ call ช่องกลางนะ ถึงแม้จะมีเทนบุมาก็ไม่รู้จะคุ้มหรือเปล่านะ จาก จากอ่าคอร์สนะ โอเคใบนี้ใส่สี่ไปต่อไปเลย คุณมิกครับทำหน้าที่หน่อยครับ
เอออะไรอยู่ไอ้ควาย
เออ คุณมิกนี่มันใช้ไม่ได้จริงๆ
เอออะไรมัน
เหนื่อย
โอเคใบต่อไปนะ
ไม่ไหวไม่ไหว
มุเกนดำนะ จากกล่อง เอส พี นะครับ อ่า ใบนี้ก็รู้อยู่แล้ว ถ้าเจ็บแค่เจ็บก็มีเหลืองนะ ใบนี้
ก็มี
เจ็บปุ๊บ ได้ยิงได้ life นะ
มีเหลือง
ไม่ once per turn นะ turn ใครก็ได้นะ
ฮะ
มี double ด้วย ใส่สอง gauge นะ
อร่อยมากๆเลยพี่น้อง
ใส่สี่ ส่วนใหญ่ก็ใช้ตัวนี้แหละ control ต่อมาเป็น
ไม่รัก
เมลัก เอส ดี นะ ใบนี้ฟอยนะจากงานนะ
ไม่ชื่ออะไรไม่รัก
นานมาแล้ว
เอ้ยโต
ก็ใบนี้
เอ้ยจะอ่านเทค
ก็เจ็บหนึ่งนะ ก็ได้แผ่นบกหน้าหลังพันหนึ่งนะ ก็ถือว่าเอามาช่วยเจ็บนะ
ครอบครัวตัวเองวะ
ถูกต้อง
เพิ่งรู้
ทำไมจะทำไม
ไซส์ลดสองด้วยนะ ถ้าเกิดอยู่ ถ้ามีอ่าไซส์ อ่าเขาเรียกว่าไงนะ ถ้ามีไซส์สองหรือสูงกว่านะ ไซส์การนี้ลดสองนะ โอเค ถัดไปเลย
สุดยอด
ได้ไปเลย
เป็นดรัมนะ เอ้ยไม่ใช่
ไอ้เป็นบุ
เทนบุ โอเค ใช้ได้ แต่ก็ยังมีสติอยู่ เทนบุนะครับ เทนบุ ก็ใส่สองใบนะ ใบนี้ก็เอามาใช้ในกรณีที่ว่าแบบเจอบอร์ดเต็มๆแบบเคียวเคียวนะ แต่ส่วนใหญ่ก็มันไม่ค่อยได้ยืนนะ เพราะว่าเคียวแห่ทีเดียวก็แหลกนะ ลอง limit เคียวเพิ่มนะ โอเค
ห้ามใส่ไหม
ต้องแยกกันใช่ไหม
อ่านอยู่
ต่อมานะ ดามเอสดีนะใส่สี่เลยนะ
ไม่เปลี่ยนชื่อวะเปลี่ยนชื่อวะ
ตัวนี้ตัวเคาน์เตอร์แจก soul guard ไม่ใช่แจก soul guard ดิ แจกการ์ดเข้า soul นะ ถ้าตัวที่มี soul guard อยู่เนี่ยก็ถือว่าจะได้ soul กันเพิ่มนะ แจกตัวเองก็ได้นะ มันเป็นตัวดูดเป้าชั้นดีเลยแหละ โอเค ไปถัดไปเลย โอเค เป็นอะไรอ่ะ แม็กเลดดูเบลนะ อันนี้ตัวหาของนะ
ชื่ออะไรเรียกวะ
แมคโครเลตแอนด์ดูเบล
หาของหา item ก็ได้หาอะไรก็ได้ที่เป็นห้าเขานะ
สักตัว ตัวเดียวกัน
ขึ้นมือนะ แล้วก็เจ็บสองหน่วยนะ ได้เจ็บด้วยนะ
มาแล้ว ตามแมคโคร
แล้วไซส์มันลดด้วยนะ ตัวเนี้ย ไซส์ลดกันเป็นไซส์ศูนย์นะ
อะไร
ถ้ามีไซส์สองหรือมากกว่านะ
ข้าม
ใบถัดไป โอเค ใบนี้นะ
ต้อง ขอได้สามใบ
Chest Break นะใบนี้เทคผิดนะ ไทยบัดดี้ไฟแก้แล้วนะ ก็คือไม่จ่าย gauge นะ
จ่ายเป็นสามกีดแทน
อ่า ตัวนี้ก็ ดักเน็ตก็จะชอบหน่อยใบนี้ก็
ไม่ถูกใจสิ่งนี้เลย
จะสามารถนำเวทเซตนะ
ชอบ
กลับไปเรียงใต้กองได้นะ ก็พวก Impact Set หรืออะไรอย่างเงี้ยนะ พูดมีคำว่าเซตนะ ก็สามารถเข้าได้ เออ Impact Set ไม่ได้นี่เนาะ
มันบอกการเส้นเลยเหรอ
มันบอกว่าเวท
ตกใจเลยเฮีย
เวทมนต์เซต
เวทมนต์เซตเวทมนต์นะ
การเส้นเลยวะ
Chaos ก็มีการ์ดที่กันแตกอยู่นะ ก็สามารถทำมาจัดการได้อยู่นะ เขาสามารถเคาน์เตอร์ก็คือลบหน้าหลังเขานะ ถือให้เขาตีมาวืดได้นะ ส่วนใหญ่จะไม่วืดนะ
ชอบครับไปนี้
โอเค
อ๋อ
อ่ะ การ์ดเก่า
เล่นอีกปีนี้ไป
วิดดอมนะ วิดดอมนะ Chaos นะ ตัวนี้เจ็บหนึ่งนะ ได้ชาร์จจั่วนะ ง่ายๆเลย เอามา combo ง่ายๆกับไอตัวเสกเพื่อนเป็นศูนย์นะ ทำให้มันได้ชาร์จจั่ว ชาร์จจั่วสองทีเลย ใช้ได้ ต่อไปครับ ใบที่ควรจะอยู่ใน deck โอมิลอดแต่เราจิกมานะครับ คุณทำยิ้มอยู่
มันโดยทุกเด็กอะ
โอเค
ทุกไปอะใช้สิ่ง
อ่าก็แค่หยิบโอมิลอดนะ สองใบขึ้นมือนะ ที่เหลือเรียงกองนะ เรียงใต้นะ ถือว่าใช้ได้เลยนะตัวนี้นะ เอามาสองใบ เพราะว่าปกติก็ขึ้นกันบ่อยอยู่แล้ว ใบถัดไปเลย ไม่ไม่วีรอ ราอันนี้ก็คือใบระเบิดนะ จ่ายหนึ่ง gauge หนึ่ง life นะ ก็คือยิงมอนใบหนึ่งถ้ามีดำก็ยิงสองหน่วยเพิ่มไปนะ
ราเบิร์
อ่า
แรง
ใบนี้ ใบนี้ก็ อธิบายไงดีอะ
สสองหน่วย
หลาวเบานี้
ถือว่า
ยุ่งอะไร
ใช้ได้อยู่นะครับ นะ
โทรศัพท์มีไม่อ่าน
โอเค basic เลย
สี่เลยตัวนี้สี่เลย
โล่โล่ห้าเขานะ ยกเลิกไม่ได้นะใบนี้นะ ใครจะตัดเวทก็ตัดไม่ได้นะ มีมอนในสนามเท่านั้นนะ ถึงจะสามารถกัดได้นะ
ไม่ได้แต่ละ เขาไม่ใส่กันแล้ว
แล้วก็เปิดช่องกลางเหมือนเดิมนะใบนี้ โอเค สี่ใบ
โดนแบนแล้ว
ถัดมา
อยากใส่จนใจจะขาดเลย
ก็เอามาเผื่อเจอบัตนะ ถ้าเขาไม่ได้เป็นตีหกทีนะ ใบนี้ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะ
ไอ้บัส
เจ็บหนึ่ง
ตีบัส
จะจ่ายหนึ่ง gauge หนึ่งหน่วยนะ rest size สองหรือ item นะ
โอ้โหโคตรเก่า
พวก อาร์ ซี นะ พวกนี้ item หกคีก็โดนได้นะ หรือว่าถ้าเราไม่ rest ก็สามารถเอามาเจ็บฟรีได้นะ ตอนแอดมินไปแข่งสมัยก่อนก็ ก็เอามาใช้เจ็บฟรีนะ ถึงแม้ไม่ได้ rest นะ แต่ขอแค่เจ็บคอร์สนะ
ไม่ทันนะไม่ทัน
ประมาณสามพันปีที่แล้ว
โอเค
ตอนนั้นคุณบิวอายุ
ใบถัดไปเลย
กูก็
โอเค item
กูเท่าเท่ามึง
ดาโกเบฟนะ อัปเกรดมา สวยมาก เก่งมากด้วย นะ ถ้าเจ็บใน turn ตัวเองนะ ได้เกรดเกรดจั่ว life ใช่ไหมเฮ้ย ใช่ไหม เกรดจั่ว
ไหนไม่ได้
life ใช่ไหม
ใช่
นี่นี่ได้ดาโกเบฟ
ไม่ถ้าเจ็บในตัวนี้
อ๋อใช่คืออะไร
เออ ก็เกรดจั่ว life
ใช่
ถ้าเกรดเพื่อนๆได้แค่ เกรด life นะ once per turn ถัดมาเลย อ่า ใบนี้ใบดีนะ หาได้แค่นี้ละนะสองใบ จริงๆควรจะใส่สามนะใบนี้ เจ็บหนึ่งนะ ขุดมอนห้าเขาขึ้นมือนะ และได้เกรดหนึ่งด้วยนะ
สามง่ายไหมผม
ถือว่าดี โอเค
ถามจิกไปสองใบ
จัดมาครับโอเค
แต่ ไม่ต้องสี่เลย
ดาโก พลังฮึดนะ ใบนี้เจ็บหนึ่งได้สามนะ ถ้าถามว่ามีหนึ่ง life เจ็บหนึ่งได้สามได้ไหมได้นะ แต่ตายก่อนนะ
ตาย ตาย
โอเค
ได้แต่ตายก่อน
ได้ทำได้ไงก็ตายไง
ตายเลยตาย
ห้าเขาห้าม life เหลือหนึ่งนะ ถ้าเหลือหนึ่งก็จบได้เลยนะครับ
ไม่เขาไม่ค่อยมีการทั่วไป
อ่ะสุดท้าย นะ
อิมแพค
เป็น Impact ที่ เทกับคุณดิวมานะ หอกเทวะ Chaos X Tempest Buster นะ
ของมันเหลือ
มันสี่แน่นอนนะ มันสี่แน่นอนตีสี่ wave แน่นอนง่ายๆ
ของมันเหลือ
เพราะมันเสกสองตัวหนึ่งมันใช้ศูนย์ยังไงก็สี่นะ ทำให้สามารถไล่ได้ไปดูได้นะคลิปเก่าๆที่คุณมิกโดนนะฮะ โอเค
เสียงมันหาตัวหายไว้เหี้ย
ก็ หลักๆก็ประมาณนี้นะวิธีการเล่นก็อ่าเราควรจะตั้งบอร์ดให้
โอ้ในรั้ว
ให้เป็นตัวดำหรือไม่ก็ตัว
หาไม่เจอเลย
ตัวนี้นะเพื่อที่จะตั้งบอร์ดดราก้อนตัวนี้นะควรตั้งบอร์ดก่อนนะไม่เหมือนกับดราก้อนตัวอื่นนะถ้าเป็นตัวอื่นเนี่ยเราชอบบุกใช่ไหมแต่ตัวนี้เน้นตั้งรับแล้วสวนกลับทีเดียวนะโอเคก็ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe คุณทำทามด้วยนะครับผมสวัสดีครับ
เดี๋ยวมาใส่ชื่อเป็นควาย